มาพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวอยู่ทุ่งนานำกันเนาะค่ะ มื้อนี้สาปลา หรือว่าสูบปลาเนาะค่ะ สูบปลาอยู่หนองสา ก็จะได้ปลาค่อมาย่างเนาะ ย่างปลาค่อกินกับส้มตำพี่น้อง มาค่ะมากินข้าวเที่ยงนำกัน ถ้าไผยังบ่ทันได้กินเนาะ มื้อนี้ตำส้มตำตำแบบผู้ใหญ่ค่ะ เอาแบบ รสแซ่บๆ เอากระเทียมพริกสดพริกแห้งใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ตามโดยผงนัวเนาะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ตำใส่กันเนาะพี่น้อง ตำหรือว่าโขลกทุกอย่างใส่กัน ตามด้วยน้ำปลาร้าสองทัพพีค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศถ้าหน่วยน้อยก็สักสามสี่หน่วยเนาะค่ะ ตามด้วยบักขาม วันนี้ตำใส่บักขามเนาะค่ะบ่ใส่บักนาว เหลียวเห็นแล้วก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ครกใหญ่แน่เด้อค่ะมื้อนี้ รสแซ่บๆเผ็ดๆเนาะ บักถั่วบ้านเฮาค่ะ บักถั่วปีเนาะ หน่วยลายๆหน่วยสั้นๆ เอามาตำใส่ คนบรรยายอะ บรรยายไปกลืนน้ำลายไปค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปดีๆจากร้อยเอ็ดคือกันเนาะ หลานชายกับหลานสาวซอยกันเฮ็ดแล้วก็ส่งมาให้ค่ะ มาเด้อไผอยากกินนำ ซิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่าแซ่บนัวหรือยัง คิดว่าแซ่บแล้วล่ะ เทใส่ผ้าถาดพี่น้อง มานั่งอ้อมวงหลายๆคนเนาะ อันนี้เพิ่นกินผู้เดียว บ่ฮู้หมู่ไปไสเบิด มาเด้อไผอยากกินนำ